สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้ก็จะมาเก็บผักขี้หูดไปขายอีกแล้วนะคะ วันนี้มันมีเยอะนะคะ วันนี้เราต้องเก็บมันเยอะหน่อย นี่ค่ะ ผักขี้หูดของเรา ผักขี้หูด ชื่อมันไม่เพราะ แต่ว่ามันอร่อยนะคะ แกงส้มก็ได้ หรือแกงธรรมดานี่ก็ได้นะ ใส่หมู ใส่ไก่ ใส่เนื้อ ใส่อะไรได้ทั้งนั้น นึ่งจิ้มน้ำพริก ลวกจิ้มน้ำพริก หรือผัดน้ำมันหอย ต้มกะทิ อร่อยทุกอย่างนะคะ พี่น้องเคยกินกันไหมคะ ผักขี้หูด ออกดอกสวยสวยเต็มเลยนะคะนี่ ดอกสวยเต็มเลย ลูกมันก็ดก เต็มต้นเลยลูกเล็กๆ เห็นไหมคะพี่น้อง ไปทางไหนมีแต่ผักขี้หูด ไอ้ที่กำลังจะดอกก็สวยนะคะ ไอ้ที่กำลังจะเป็นลูกก็สวยนะคะเนี่ย อย่างนี้อีก2 วันเราก็ตัดได้แล้วนะคะ ได้ขายแล้วนะคะ มันสวยมาก นี่ค่ะ พี่น้อง มันสวยจริงๆ ลูกมันดกเนาะ ลูกมันจะติดถี่มากๆเลยนะคะ เราใช้น้ำหมัก ฉีดแล้วก็ใช้น้ำหมักราดต้นมันเนาะ ฉีดทั้งน้ำหมักด้วย น้ำหมักยาฉุน เราฉีดมัน ลูกมันดกมากๆนะคะ ดกจริงๆ นี่ค่ะ อันนี้กำลังจะเป็นลูกอ่อนๆ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ลูกมันเต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักขี้หูด แทะในซองมันเขาก็บอกว่าผักขี้หูดนะคะ ชื่อของเขาน่ะ อันนี้เราซื้อพันธุ์มันมาปลูกเนาะผักขี้หูดนี่เนาะ แต่สมัยก่อนมันก็มีนะคะ สมัยก่อนมันก็มีแต่ก่อนรุ่นพ่อแม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นของพื้นบ้านเนาะเดี๋ยวนี้ จะมีหรือไม่มีไม่รู้ เราไปบ้านเราก็ไม่ได้ไปถามถึงเนาะ เราก็เลยซื้อแถวนี้มาปลูกนะคะ ถ้าเป็นของพื้นบ้าน ฝักมันจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นของที่เขาตัดต่อพันธุกรรมมาแล้วเนาะ มันก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่า เอาไว้หลายวันไม่ได้นะคะ ถ้าลูกมันโตแล้ว เราต้องรีบตัดไปขายไม่งั้นมันจะแก่ไวนะคะ ของที่เขาตัดต่อพันธุกรรมไว้นี่ ไม่เหมือน ของที่เราเก็บ แบบของพื้นบ้านนะเก็บพันธุ์มันไว้อย่างเงี้ย มันจะไม่แก่ไวนะคะ ลูกใหญ่ยังไงมันก็ยัง กรอบแล้วก็กินได้อยู่นะคะ อันนี้รสชาติมันก็หวานเหมือนกัน แต่กลิ่นมันก็จะแปลกกันไปหน่อยนึง ของโบราณกลิ่นเขาจะ ฉุนหน่อยแบบว่า หอมกว่ากันนะคะ แต่ของที่ตัดแต่งมาแล้ว มันก็ ไม่หอมมาก มันก็หอมอยู่นะคะ สวยไหมพี่น้อง เยอะเลยนะคะ เป็นเงินเป็นทองให้กูรูอีกแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สวยมากเลย ดกด้วยวันนี้เก็บเยอะนะคะเนี่ย แล้วก็ขายดีด้วยมีราคาด้วยนะคะ ผักเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนปลูก แถวนี้เขาปลูกกันไม่เหมือนเราปลูกนะคะ เคยอยู่บ้านข้างในนู่นนะคะ เขาปลูกเราเห็นเขาปลูก เขาหวานยังกับผักอย่างอื่นนี่แหละค่ะ หวานยังกับเราทำพันธุ์ผักอะไรอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ กูรูไม่ได้หวานนะคะ จะปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นพุ่มเป็นพุ่มเนาะ มันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ให้เราเก็บได้เยอะ เก็บได้นาน สวยๆนะคะ ผักขี้หูดก็มีเป็นบางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่ก็ไม่มีนะคะ อันนี้ลูกมันยาวสวยมากเลย เอาไปต้มกะทิยิ่งอร่อยหวานมาก ไปแกงเลียงเนาะ แกงใส่ เอาผักกวางตุ้ง ผักชีลาวอะไรใส่ไปด้วย ยิ่งอร่อยนะคะ แกงแบบนั้นน่ะ ยิ่งอร่อย ลวกจิ้มน้ำพริก นึ่งจิ้มน้ำพริกก็อร่อย มันจะหอม มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันเนาะ หอม อร่อยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บผักกวางตุ้งก่อนนะคะ ตัดเนาะ เราจะเอากรรไกรมาตัดเนาะ ตัดผักกวาง เอ้ย <laughs> กวางตุ้งนะ ไม่ใช่ ผักขี้หูดค่ะ พูดผิดเลย แหม เก็บผักกวางตุ้งบ่อย เลยพูดถึงแต่ผักกวางตุ้งเนาะ เดี๋ยวเราจะเอากรรไกรมาตัดมันนะคะ ผักขี้หูดนะคะ พูดไปซะเพลินเลย ลืมไปเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขำตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ